สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoorEnglish with COCO นะครับวันนี้นะครับก็จะพามา recap นะคะแล้วก็อัปเดตนะครับข่าวสารในวงการ MissUniverse นะครับตอนนี้การประกวด MissUniverse ที่ฟลอริดาไมอามี่นะครับค่อนข้างที่จะโอ้ยเป็นกระแสมากในตอนนี้ เพราะว่าและที่สำคัญนางงามแต่ละคนนะครับก็มีการปล่อยของออกมาอย่างแบบว่าจุกจุกแน่นๆในช่วงหลังๆนะครับโดยเฉพาะนางงามท่านหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ข่าวล่ามาแรงล่าสุดของล่าสุดนะครับ มีข่าวนะครับ ออกมาว่านางได้ซีนใหญ่นะครับ นางได้ซีนใหญ่ นางได้ซีนโตนะครับเรียกได้ว่าเป็นกระแสในตอนนี้เลย จะเป็นใครไม่ได้ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอคลิปนี้กันเลยครับ หน้าตาคุ้นๆยัง ตอนแรก
So, a lot of things happened. First of all, I accidentally fell on the pool, so I got half of my outfit wet.
นั่นก็คือน้องมาแต๋ว นั่นเองนะครับ
And then I almost lost my diary.
น้องมะแต๋วนะ นางก็คือตอนแรกคิดว่าแบบนางคงร้อนหรือเปล่า นางคงเล่นน้ำอะเนาะ เพราะว่าที่ไมอามี่ก็เป็นแบบเมืองชายหาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นางคงแบบว่าอากาศร้อนอยากโดดน้ำอะไรอย่างเงี้ย เนาะ
A lot of things happened.
แต่ความจริงคือเนี่ยนางก็มาพูดให้ฟังว่า
Half of my outfit. And then I almost lost my diary.
นางบอกว่านางตกน้ำ Enjoy it enjoy it ทีมงานก็บอกให้ enjoy enjoy กู enjoy ไม่ลงละค่ะ เพราะกูตกน้ำจ้ะ แต่นางได้ซีนใหญ่นะทุกคน เป็นการตกน้ำที่ได้ซีนใหญ่ หรือว่ามันเป็นกลยุทธ์ของทีมหรือเปล่า
So, a lot of things happened. First of all, I accidentally fell on the pool, so I got half of my outfit wet. And then I almost lost my diary.
นางบอกว่านางร่วงลงไปในสระน้ำทำให้ชุดฉันเนี่ยเปียกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่นางก็แบบสปิริตแรงกล้าทุกคนนะ ทีมงานก็บอกว่า enjoy enjoy it นางก็แบบว่า ละลาละลาไป ก็ได้ซีนใหญ่ซีนโตไป <laughs> ฟังไปขอปรบมือให้กับฟิลิปปินส์เลยนะครับทุกคน ที่สุด ที่สุด จะบอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ย กระแสไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ กระแสไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่พอหลังจากวันนี้แหละ ที่มีการตกน้ำ เรียกได้ว่าเป็นการชุบตัวครั้งใหม่นะครับ นางจะ comeback กลับมา แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคน เพราะว่าวันนี้นะครับ วันนี้ นางนะครับ ได้ไปถ่ายเขาเรียกว่าเป็นอะไร ถ่ายคล้ายกับ ถ่ายโฆษณาให้กับสปอนเซอร์มิวบ้าคอสเมติกทุกคนมิวบ้าคอสเมติก ซึ่งจะบอกว่านางเป็น 5 คนที่ได้เลือกใส่ชุดแบบ สุดปังทุกคนมาในคอลเลกชันสีดำแล้วก็ฮารุฮารา และนางงามที่ไปถ่ายด้วยนะทุกคน 5 คนนี้คือมีแต่ตัวปังๆทุกคน South Africa นะครับ South Africa นะน้องนาตาชาอย่างเงี้ยทุกคนเวเนซุเอลาอย่างเงี้ย เออเวเนเขามีลูกเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็มี อะไรนะ ที่หน้าสวยๆหน่อย ซึ่งจำไม่ได้ซึ่งอยู่ข้างบนในรูปนี้จำเขาไม่ได้แต่เขาหน้าสวยมากส่วนอีกคนนึงอันนี้ไม่รู้จักนะครับอันนี้ต้องใครรู้จักก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะคะพอดีแบบติดตามแค่บางคนเนาะก็เลยไม่รู้ว่าแต่ละคนชื่ออะไรบ้าง อ๋อคนที่ชู2นิ้วจำได้แล้วคือโปรโตริโกทุกคนโปรโตริโกนี่ก็คือฉันชอบหน้านางมากนะถึงจะมีคนบอกว่าแบบนางดูอายุเยอะนางดูแก่นางดูนั่นนางดูนี่แต่ฉันจะบอกว่าหน้าแบบนางเนี่ยฉันชอบมากคือนางแบบหน้ามันแบบมันจึ้งทุกคนหน้ามันแบบมัน exotic ทุกคน นางแบบ feeling แบบดาราฮอลลีวูดได้เลยทุกคนนะโปรโตริโกฉันไม่สนใจเรื่องอายุนะฉันคิดว่านี่คิดว่า ถ้าตุ่นสีมงได้ทุกคนอายุก็ไม่ใช่ประเด็นแล้วล่ะโปรโตริโกก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองยิ่งชุดเดรสสีน้ำเงินทุกคนที่นางใส่มาในชุดรอบล่าสุดในตอนเย็นที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันเนี่ยทุกคนชุดสีน้ำเงิน ปังมากทุกคนนางออร่าจับมากทุกคน นะ เผลอๆนี่คือนางอาจจะเข้าไปใน top 5ได้โดยมีโปรโตริโกนะทุกคน นี่ถ้ามีความรู้สึกว่าส่วนตัวเลยนะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะอย่าดราม่าทุกคนมีความรู้สึกว่าถ้าเทียบระหว่างปัวโตริโกกับเวเนซุเอลาในแถบละตินนี่ยังรู้สึกว่าปัวโตริโกเนี่ย ดีกว่าในเรื่องของ performance เรื่องเกี่ยวกับกระแส เรื่องเกี่ยวกับ ทุกอย่างทุกคนเวเนปีนี้ดู drop ไหมมีความรู้สึกว่าจริงๆเวเนเนี่ย มาแล้วต้องปั้งปั้งปั้งเลยแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่า หายไป เดี๋ยวเราไปดู group shot นี้ก่อน5ทีมนี้5คนนี้ที่ถ่ายของมูบ้าคอสเมติกจะเป็นยังไงจะสวยแซ่บเป็น5สาว Fifth Harmony 5สาว Fifth Harmony จะสวยแซ่บเผ็ดดุขนาดไหนไปดูคลิปเลย ยายซาวแอปก็ดีดนะทุกคน เอิกอาร์กหนึ่ง ถึงมีคนบอกว่า โปโตเหมือน ND ของดี เหมือน ND กองประกวดนะที่พาลูกสาว มาถ่าย ว่าบาปนะทุกคนอย่าไปว่านางนางสวยนะนางแต่ว่าด้วยความที่ว่านางเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะนางก็อาจจะแบบว่าไม่ได้อะไรมากมาย แต่ฉันก็ยังชอบนางอยู่นะ นอกจากไทยแลนด์ที่ฉันเชียร์ฉันก็มีโปรโตริโกนั้นที่ฉันรู้สึกฉันชอบนางอยู่ฉันก็ ให้นางไว้ top 5ก่อนส่วนยายเซาแอปนี่ก็ดีดตลอดเวลานาตาชานี้น่ากลัวทุกคน น่ากลัวถ้าหลุดเข้า5นี่คือก็มีแอบมีขนลุกเหมือนกัน นะส่วนคนที่รู้สึกว่า drop นะและหายไปจากซีนนี้คือเวเนซุเอลา หายไปเลย หายไปเลย5คนนี้ถ่าย group shot คือเวเนซุเอลาตายตุยก่อนเลย ในขณะที่ฉันรู้สึกว่าจริงๆคนที่ควรจะตุยไปจากช็อตนี้คือฟิลิปปินส์ กลับกลายเป็นเยฟิลิปปินส์ นางโดดเด่นขึ้นมาใน group shot 5คนนี้ งงมากแม่ งงมาก 5คนนี้บอกเลยว่าฟิลิปปินส์ไม่ตายฟิลิปปินส์ very beautiful very beautiful very exotic เลย group shot นะ in group shot เนี้ยฟิลิปปินส์ให้ ถ้าให้ดูภาพรวมนะคนที่โดดเด่นในตัวนี้ก็จะมี1 South Africa 2ฟิลิปปินส์นะ3ปอร์โตริโก ที่เหลือเวเนกับประเทศข้างๆนี่คือตุยนะผ่านแค่3นี้ถ้าเป็นแคมเปญ The Face ก็คือยายซาวแอปรอด นะ ทุกคนไปดูคลิปต่อไปนี่ เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำ จริตหนึ่ง จริตแบบจิกกล้องหนึ่ง มาแต๋วสู้ตายนะมาแต๋วสู้ตาย ปีนี้ทุกคนบอกเลยว่าการประกวด MissUniverse รู้สึกว่ามีสีสันมากกว่าปีที่แล้วเยอะมากทุกคน ปีที่แล้วของปีเยตุนสีนี่คือรู้สึกบอกพูดเลยนะว่าเป็นการประกวดที่เฉาเงียบ ไม่มีอะไรตื่นเต้นไม่มีอะไรเร้าใจเลยทั้งที่ปีนี้เป็นปีโควิดทุกคนเป็นปีโควิดแต่ทุกคนคือ enjoy มากนางงาม enjoy มากมีการแต่งตัวมีการทำกิจกรรมในโรงแรมถึงไม่ได้ออกไปไหนแต่กิจกรรมมันเยอะกว่าปีที่แล้วถ้าเทียบกับปีเยตุนสีนะรู้สึกว่าปีนี้มีอะไรแบบให้น่าดูน่าติดตามแล้วเรื่องของแบบ ชุดเรื่องของอะไรที่นางงามงัดมาทุกคนคือแบบโอ้ยสุดปัง มาต่อท้ายกันคลิปนี้ อ่ะพอพูดถึงเอเจนไม่ใช่เอเจนติน่าพูดผิดเยปอร์โตริโกคนเนี้ยนะ อ่ะพอพูดถึงว่าหน้าชีสวยจริงแต่ทุกคนประเด็นอยู่ที่ว่า เราอุตส่าห์ดีใจที่หลุดพ้นจากชิ ซึ่งแฟนนางงามทุกคนรู้ว่าชิคือชิ <laughs> ชิอะไรก็ไม่รู้เติมเอานะครับชิหายบ้างชิเห็บบ้างอะไรเงี้ยเนาะแต่โดยรวมก็คือ นางถอนสปอนเซอร์ออกถูกไหมทุกคนแล้วก็เปลี่ยนเป็นเจ้าใหม่ที่ชื่อว่าเจ้า มูบ้า ที่ชื่อว่ามูบ้า นะมูบ้าคอสเมติกก็มาเทคโอเวอร์แทนแล้วก็มีการมาทำผม hair care skincare ต่างๆอะไรเงี้ยเป็นของมูบ้า ซึ่งทุกคน ฉันจะบอกเลยว่าการทำผมและ hair stylist ของมูบ้าคอสเมติกนั้น ฉันบอกเลยว่าไม่ต่างจากชิ แกงเหมือนกัน แกงเหมือนกันทุกคน ดูคลิปนี้ ดูคลิปนี้ของลูกสาวฉันก่อน ดูคลิปนี้ของลูกสาวฉันก่อน เยปัวโตริโกนะ มีอายุแต่สวย แต่เมื่อทำทรงผมนี้นั้นจากมูบ้าทุกคน ทำทรงผมนี้จากมูบ้า เป็นหมูบ้าจริงๆทุกคน ทุกคนแกงหนักมาก ฉันรู้สึกเหมือนอีเพิงอ่ะ อย่าว่านะอย่าดราม่าทุกคน คือหลายครั้งมากที่มูบ้าทำให้แล้วรู้สึกว่านางงามโดนแกง นางงามโดนแกงทุกคน ครั้งที่แล้ว รัสเซียทุกคนที่เราติดตามกัน แล้วบอกว่านางเป็นตุ๊กตาบาร์บี้นางสวยจริงๆนะพอนางมาหน้างานนางก็สวยนางก็น่ารัก นางไดตรงมาเลยวันนั้นน่ะ สวยทุกคนหน้าตาน่ารักมากนะคะเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยแต่เมื่อโดนมูบ้า hair stylist ของมูบ้าทำผมให้ นะครับทุกคน ผลที่ออกมาเป็นแบบเดียวกันเลยแบบนี้เลย นะ เหมือนคนเพิ่งตื่นนอนตอนตีสามนะคะทุกคน เหมือนเพิ่งตื่นนอนตอนตีสาม นะคะ โปรโตริโอคิดในใจว่าถ้าพี่จะทำให้หนูแบบนี้ ก็คือ หนูตื่นนอนแล้วเป็นทรงผมนี้ก็ยังสวยกว่า ว่าบาปนะทุกคน อ่ะใดๆก็คือ ให้กำลังใจนางงามทุกคนละกันเนาะ ให้กำลังใจนะครับทุกคนว่าอย่าโดนมูบ้าแกง ในวันจริงในวัน prelim และวัน final รวมถึง Amanda ด้วย มูบ้าอย่าแกง Amanda เด็ดขาด นะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าวัน final หรือวัน prelim Amanda จะทำผมทรงไหนและจะได้ช่างคนไหนเพราะเราก็ไม่รู้เลยว่าช่างผมคนไหนที่ทำแล้วปังเพราะว่าตอนที่เป็นสมัยชิเนี่ยตอนที่มาริยาประกวดเนี่ยเราก็จะรู้ว่าใครเป็นคนที่ทำผมแล้วสวยนะใครเป็นระดับตัวท็อปของคนที่เป็น hairstylist ของชิแต่พอเปลี่ยนมาเป็นมูบ้าพูดตรงๆฉันก็ไม่รู้จริงๆว่าใครปังใครไม่ปัง แต่เท่าที่ออกมาเนี่ยคือนางงามโดนแกงกันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะทุกคน ก็นั่นแหละ อ่ะปิดท้ายสกู๊ปเด็ดๆปังๆสักหนึ่งฮะให้เป็นกำลังใจกับ คนไทยนิดนึงนะฮะ Amanda ก็เพิ่งอัปเดตเมื่อสักครู่นี้เองเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยครับ
Thank you so much for all your hard work in the sun all day. It's very nice to meet you, Fidel. Thank you. Thank you so much for all your hard work in the sun all day. It's very nice to meet you, Fidel. Thank you.
เอาใจสปอนเซอร์หนึ่ง เอาใจสปอนเซอร์หนึ่ง Thank you for hard work นะทุกคน ขอบคุณมากสำหรับการทำงานหนักครั้งนี้ บันดาเอาใจทีมงานหนึ่ง ซึ่งน่ารักทุกคนซึ่งน่ารัก เห็นไหม ทีมงานดู happy นะทุกคนนะ ช่างพงช่างภาพทีมงานดูแบบ ดูเอ็นดูอ่ะดูเอ็นดูไทยแลนด์อ่ะทุกคน ดู happy Thank you for today is such a lovely time shooting with you น่าจะเป็นการถ่ายรูปหรืออะไรหรือเปล่า ไม่มั่นใจทุกคน ใดๆก็คือ Amanda หน้าผมไม่เคยพร่องทุกคน ถ้าไดตรงนางรอดนะ นี่มีความรู้สึกว่าเวลานางไดตรงนางรอดกับทุกชุดเลยนะฮะ แล้วก็นี่เราไปดูนี่ ล่าสุดของล่าสุดคือ นางมีการประกบคู่กันทุกคน นางมีการประกบคู่กัน ของฟิลิปปินส์กับไทยแลนด์ทุกคน นี่เลยคลิปนี้เลย เห็นไหมทุกคน Amanda ปังนะทุกคนชุดนี้คือเอาอยู่ เล็กพริกขี้หนูไซส์มินิแต่เอาอยู่ดูมีอลัง เก๋มากทุกคน ทุกคนพอหอมปากหอมคอนะฮะวันนี้ ก็แสดงความยินดีกับน้องผิน น้องมะแต๋วด้วยแล้วกันที่ได้ซีนเด็ดซีนปังไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นกระแส <laughs> เป็นกระแส Talk of the Town แห่งไมอามี่นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรอัปเดตอีกเกี่ยวกับวงการ MissUniverse นะครับที่กำลังเก็บตัวตอนนี้เดี๋ยวจะมา recap แบบ สนุกสนุกขำๆอีกนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนสนุกกับเช้าวันนี้แล้วก็ Happy Enjoy Moment และที่สำคัญแฟนนางงามก็นอนแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย เพราะรู้ว่าแฟนนางงามไทยตอนนี้คือ Time Zone คือไมอามี่ฟลอริดานะครับ ตาโบกันหมดแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ